กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกินเนื้อย่างใครอยู่ฝั่งกรุงเทพตะวันออก save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยผมจะไปกินที่ร้านเนื้อล้วนๆแถวกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ร้านจะอยู่ตรงแถวที่มีปั๊มปตท.2ฝั่งเป็นฝั่งขาออกจากกรุงเทพร้านจะอยู่ตรงนี้เลยเจอแล้วร้านเนื้อล้วนๆเดี๋ยวเราเข้าร้านไปดูกันเลยดีกว่ามาถึงหน้าร้านก็จะมีเมนูตั้งอยู่นะแล้วก็ร้านนี้เขาปิดวันจันทร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงเข้าไปดูในร้านกันเลยเข้ามาในร้านนะฮะโอ้โหบรรยากาศนี่นึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นบรรยากาศประมาณร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นเลยนะจุดเด่นของร้านนี่คือเจ้าของเขาลงมาดูแลลูกค้าเองก็จะมีทั้งโซนนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งบาร์แบบนี้เรามาดูเมนูแล้วก็ราคากันดีกว่าราคานะฮะเขาก็จะเป็นเซตนะมีเนื้อหลายๆแบบมีตั้งแต่400 500 600จนถึงเป็นพันก็มีพวกเครื่องเคียงต่างๆข้าวผัดมันเนื้อนี่อร่อยมากจะบอกว่าร้านนี้คนที่ไม่กินเนื้อก็มาได้นะเพราะเขามีเมนูที่ไม่ใช่เนื้อแล้วก็ถ้าไม่มีความรู้เรื่องเนื้อก็บอกให้เขาจัดมาให้ได้ขออร่อยอร่อยสั่งอาหารไปเสร็จก็นั่งดูวิวดูอะไรไปแหมเขาคุมธีมดีนะเนื้อล้วนๆเนี่ยพวกการตกแต่งเคาน์เตอร์บาร์โอ้โหมีเหมือนเป็นเหล้าบ๊วยมีอะไรด้วยนะเครื่องดื่มก็มาครบเซตเลยร้านนี้เหมาะกับเพื่อนฝูงหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้กลางคืนคนจะเยอะกลางวันคนน้อยหน่อยเขาก็จะเสิร์ฟมาบนวัวแบบนี้เลยอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะฮะคุณพี่เจ้าของคนนี้นะฮะเขาก็จะอยู่ร้านตลอดสั่งแป๊บเดียวเขาเริ่มเอามาเสิร์ฟแล้วนะฮะอันนี้น่าจะเป็น welcome drink เป็นน้ำใบเตยเป็นทางมาไกลขอกินให้ชื่นใจหน่อยไม่ทันไรเลยฮะน้ำจิ้มเขาก็จะมาแล้วนะน้ำจิ้มก็จะเป็นแบบนี้เป็นเหมือนเกลือพริกไทยอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นเครื่องปรุงทั่วไปมีพริกกระเทียมจานเด็ดของเรามาแล้วฮะโอ้โหเป็นเนื้อวัวแบบนี้นะพี่พนักงานเขามาดูแลอย่างดีเขาก็มาแนะนำว่าไอ้นี่มันเป็นเนื้ออะไรจะกินยังไงโอ้โหวัวโกรธเลยโกรธดีนักเดี๋ยวผมปิ้งวัวเลยเริ่มต้นเขาจะเอามันมาเป็นแบบนี้นะน่าจะเป็นให้มันเกิดน้ำมันนะไปเดี๋ยวเราคีบเนื้อไปปิ้งกันเลยดูลายเนื้อนี่น่ากินมากเลยนะไปเดี๋ยวลงกระทะปิ้งกันเลยไม่รู้เขาเรียกกระทะหรือเปล่านะโอ้โหดูมันเดือดสู้สิคนบอกว่าการปิ้งนี่ต้องปิ้งให้สุกทีละด้านแล้วค่อยกลับนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ้าวนี่เริ่มไหม้นิดนึงแล้วโอ้ปิ้งไปปิ้งมาน่ากินน่ะเดี๋ยวคีบลงจานเลยดีกว่า ดูความเดือดปุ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 ดิผมสั่งข้าวผัดมันเนื้อมาด้วยนะกินคู่กันนี่อร่อยแน่นอนให้ดูเนื้อที่ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเอามาผมก็จะจิ้มจิ้มเป็นแบบนี้ไม่รู้เป็นน้ำจิ้มอะไรเป็นเกลือเกลือบวยๆอะไรสักอย่างนึงนะฮะโอ้โหดูดิน่ากินไหมอ่ะเข้าปากไปอร่อยส่วนข้าวผัดมันเนื้อนี่มาแล้วต้องสั่งจริงนะอร่อยมากพี่พนักงานเห็นเก้ๆกังๆก็เลยมาแนะนำว่าไอ้นี่มันต้องจิ้มอย่างนี้นะคะไอ้นี่มันต้องจิ้มอย่างนี้นะคะส่วนไอ้นี่มีไว้อย่างนั้นนะคะบอกเลยผมจำอะไรไม่ค่อยได้ความอร่อยของเนื้อนี่มันทำให้ลืมทุกอย่างจริงๆเดี๋ยวเราไปปิ้งกันต่อนะฮะเขาก็จะมีเนื้อประมาณนี้นะเซตนี้น่าจะ500 600นะไม่แพงเลยจากข่าวในวงการของคนกินเนื้อนะเขาบอกว่าเนื้อล้วนๆเนี่ยเป็นเนื้อคุณภาพดีแล้วราคาไม่แพงไม่แพงไม่ได้หมายถึงราคาถูกนะแต่ว่าหมายถึงว่าราคามันจะถูกกว่าร้านอื่นๆทั่วไปในคุณภาพเดียวกันดูนี่สิฮะน่ากินนะจัดเรียงจานแบบนี้เลยเดี๋ยวเรากินกันเลยถามว่าต้องจิ้มยังไงอ่ะเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะก็คือกินดูชิมดูอันไหนอร่อยก็กินอันนั้นบ่อยหน่อยละกันปิ้งเป็นสักพักหนึ่งนะฮะพี่เจ้าของร้านบอกเอานี่พี่เต๋าเอาไปเลยเนื้อให้ชิมฟรีถ้าดีแล้วสั่งเพิ่มได้แล้วก็มาบริการปิ้งให้อย่างดีเลยนะโอ้โหดูดิเฮ้ยมันน่ากินจริงนะผมจำไม่ได้ว่าเนื้ออะไรนะมากินที่ร้านก็เปิดคลิปนี้ให้เจ้าของก็ดูแล้วกันมันแดงๆนี่มันน่ากินนะพอกลับไปปุ๊บนี่ยิ่งน่ากินใหญ่เลยนะโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วไปจิ้มเหมือนเดิมฮะน้ำจิ้มเจ้าเก่านะผมชอบไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะเอาเข้าปากกันไปเลยฮะ มันนิ่มนะ นิ่มนุ่มมาก จากใจคนที่ไม่ได้กินเนื้อย่างอะไรดีๆบ่อยๆนะ ผมว่าถ้าเกิดกินเนื้อย่างราคาแพงๆดีๆนะมันก็อร่อยจริงๆยิ่งกินกับข้าวผัดมันเนื้อเนี่ยอันนี้แนะนำจริงย้ำหลายรอบมาก แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้กินเนื้อนะ ที่นี่เขาก็มีปลาแซลมอนที่ผมว่าอร่อยใช้ได้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้กินทั้งเนื้อทั้งปลานะเขาก็มีกุ้งแบบนี้นะ มาสั่งกันได้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดแต่มันอร่อยมาก ตัวใหญ่มากจริงๆ confirm เนี่ยกินเข้าไปให้ดูเลยกินไปกินมาแป๊บเดียวหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรียกเขาเช็คบิลดีกว่าเขาบอกอย่าพึ่งมันมีแตงโมให้กินล้างปากก่อนแตงโมนี่มันอร่อยมากพยายามถามเขาว่าปลูกที่ไหนนะเขาบอกปลูกหลังร้านผมว่าเขาเล่นมุกแล้วอันนี้เรากินกันหมดกินกันอิ่มมากเลยนะหมดเลยฮะคนในร้านก็หมดเลยไม่มีใครเหลืออยู่เลยนะ สงสัยจะกินกันนานไปหน่อยนะฮะเดินไปจ่ายเงินกับเจ๊เขาหน่อยตอนแรกกะว่าจะชิ่งนะไปจ่ายเงินเท่าไหร่ฮะเจ๊คิดเงินมาเลย เป็นช่วงระทึกขวัญที่สุดนะยื่นมาที่ฮะกี่บาทฮะไหนโชว์กันเลยโอ้โอเคนะราคาใช้ได้1,000 กว่าบาทไม่แพงไม่แพงพอกินเสร็จนะฮะเจ้าของแล้วก็พนักงานเขาจะรีบมาเคลียร์โต๊ะทันทีเพื่อรอรับลูกค้าต่อไป สรุปนะฮะร้านเนื้อล้วนๆสาขากรุงเทพกรีฑาก็เป็นร้านที่มากินได้อร่อยราคาไม่แพงใครอยากมาตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้ ถามว่ามายังไงก็ตามแผนที่เลยนะดู Google Map เอากินแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า